สบายดีทุกคน ກັບມາພົບກັບຊ່ອງนุชสาวลาวไกลบ้านอีกแล้วเด้อ วันนี้นุชจะพาทุกคนไป เขาเอิ้นว่าหยังนะ ไปกวดสุขภาพเนาะ เพราะว่าบัตร MOU นุชมันหมดอะ แต่ว่าปกติถ้า 4 ปีมันต้องข้ามไปลาวเนาะ แต่ว่าอันนี้เขาเจ้าอนุโลมให้ บ่ได้ไปลาว แต่ว่ามันอยู่ได้แค่ปีเดียวเนาะ เดี๋ยววันนี้สิไปตรวจสุขภาพ เดี๋ยวสิพาทุกคนออกไปชมบรรยากาศทางนอกบ้างเนาะ คือบ่ได้ออกไปโดนแล้ว อีหยังประมาณนี้ <laughs> บ่ได้ไปไสเลยเนาะ นี่นุชก็กำลังย่างกลับจากใส่บาตรเนาะ ใส่บาตรหากันแล้วเลย เดี๋ยวรอหัวหน้ามารับเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ออกจากบ้าน พาไปชมภาพธรรมชาติทางนอกบ้างเนาะ <laughs> จักธรรมชาติหรือว่าอีหยังนั่นเนาะ แต่ว่าບ່ອນນຸດอยู่มันน่าสิธรรมชาติอยู่ดอก มันบ่แม่นอยู่ในเมืองเนาะ โอ้ย ກົກກະທິ ດຽວຊິພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງບັນຍາກາດທາງນອກເນາະ ນຸດກໍບໍ່ໄດ້ອອກໄປດົນ ດົນ ດົນແລ້ວ ດຽວຊິພາໄປເບິ່ງກັນ ຈັກຊິເປັນແນວໃດເນາະ ບໍ່ໄດ້ອອກມາເປັນປີແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ອອກໄປໃສເລີຍ ໄປ. ແຕ່ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ນຸດຍ່າງມາຮອດເຮືອນແລ້ວເນາະ ຄືອັນ MOU ນຸດຫັ້ນມັນໝົດ 4 ปีเนาะ 4 ปีก็คือต่อเทื่อໜຶ່ງ วีซ่ามันอยู่ได้ 2 ปีเนาะ ก็คือต่อไปแล้ว แต่ว่า MOU แต่ก่อนนั้นมันให้อยู่ได้ 4 ปี แล้วทีนี้มันครบ 4 ปีแล้วเนาะ ของนุชมันก็เลยหมด หมด ทีนี้นุชก็เลยต่อเนาะ ต่อรอบนี้มันคือสิแปลกไปจากอันรอบก่อนเนาะ เพราะว่าอันรอบนี้มันคาโควิด ก็เลยไปลาวบ่ได้ ไปลาวบ่ได้ แล้วทีนี้เขาเจ้าก็เลยให้อนุโลมให้ตรวจ แล้วก็เอกสารอีหยังก็ยื่นอยู่ไทยเนาะ ยื่นอยู่ไทยแล้วเขาเจ้าก็สิส่งไปลาว แล้วก็ตีกลับมา แต่ว่านุชหั้น <coughs> บ่ได้ <coughs> โอ้ย อีหยัง <laughs> แต่ว่านุชหั้นบ่ได้เฮ็ดเองเนาะ เจ้านายเพิ่นกะจ้างโบรกเกอร์เฮ็ดเนาะ เอ้ย โบรกเกอร์หรือจ้างโบรกเกอร์เฮ็ดเนาะ บ่ได้เฮ็ดเอง เพราะว่าเพิ่นบ่มีเวลาเดินเรื่องเองเนาะ ก็เลยไปตรวจสุขภาพเอง แล้วก็เดี๋ยวยื่นเอกสารไปให้ทางโบรกเกอร์เนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิเป็นคนดำเนินการเอง แต่บ่ฮู้ว่าเท่าใดเนาะ น่าสิประมาณหมื่นพู้นแหละเนาะ เพราะว่ามันบ่แม่นต่อวีซ่า นี่มันต่อ MOU เนาะ ก็คือมื้อนี้ก็เลยสิพากันไปตรวจสุขภาพกันสองคนเนาะ มีสองคนที่มันสิหมดพร้อมกันกับนุช ก็คือมีหมู่อีกคนนึงเนาะ เดี๋ยวหัวหน้าสิมารับ มันอยู่ได้ 4 ปี แต่ว่ารอบนี้มันต่อ เขาเจ้าอนุโลมให้แค่ 2 ปีนะทุกคน ก็คือวีซ่าปีเดียว แล้วก็ MOU อยู่ได้ 2 ปี วีซ่าเขาเจ้าให้ปีเดียวนะ รอบนี้ วีซ่าให้ปีเดียว ไปตรวจ 6 โรคอยู่โรงบาลเนาะ ก็คือเราต้องหาโรงบาลที่เขาเจ้าຮັບตรวจเนาะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิด ยิ่งแบบว่าหายากอยู่เนาะ อันนี้ต้องหาแบบว่าหัวหน้าเพิ่นก็เป็นคนหาเนาะ ช่วงนี้ຮັບยากอีหลี แล้วก็ ດຽວຊິພາທຸกคนไปเบิ่งอันบรรยากาศทางนอกพร้อมเนาะว่าสิงามหรือบ่ นุชก็บ่ได้ไปมาโดนโดนบ่ได้ไปทางนอกมาเป็นปีอะทุกคน มีแต่เฮ็ดงานแล้วก็ย่างเข้าห้างก็แค่นั้นแล้วก็ออกมานอนเนาะออกมาก็กลางคืนแล้วไปก็เช้าบ่ได้ไปไสเลยไปท่องไปเที่ยวยังบ่ได้ไปหลายปีตั้งแต่โควิดมาแล้วเนาะบ่ได้ไปไส ไปมื้อนี้สิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะ
ตอนนี้กำลังสิไปเนาะมึงดูหัวหน้านัด7:30มา8:30มา8 โมงเนาะเบิ่งดู พี่สวัสดีค่ะ
เออ
นัด7 โมงไม่ใช่เหรอ
นะ7 โมงครึ่ง
อ้าวลืมกระเป๋า7:30อะไรนี่ นึกว่านอนยังไม่ตื่นเอาเจ้าเบิร์นมา
สปอร์ตอย่าลืมพาสปอร์ตด้วย
ไม่ลืมไม่ลืม นึกว่านอนยังไม่ตื่นก็เลยโทรปลุก
เกือบละ คือดูบอลดึกไปหน่อย
สะดุ้งมา7 โมงกว่า
ถึงตี พระเจ้าค่ะ
เออ เดี๋ยวดูก่อน
นี่นะไปกับหมู่
มา ฉีดน้ำหอม
อ่ะเปิดทำไม เจ้าตื่นสักคนจะ6 โมง หนาวหนาว
เอออากาศเย็นเช้า
เอออยู่บ้านปั่นข้าวแล้วไม่ลืมไม่ลืม
อ้าว
ลืมอะไร
อะไร
ขาดซะงั้น สาม
ไม่ลืมโอเค ทุกคนพาสปอร์ตเอาขึ้นรถเรียบร้อย ไปเดี๋ยวไปเจอกันอยู่โรงพยาบาลเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งธรรมชาติข้างทางพร้อม อุ้ยตื่นเต้นนะทุกคน <laughs> ตื่นเต้นได้ออกมาทางนอก ปกติบ่ได้ออกจักเทื่อยอมรับอีหลีตั้งแต่โควิดมานี่บ่ได้ค่อยไปไสเลย อยู่แต่บ่อนเฮ็ดงานแล้วก็เข้าเรือนเท่านั้นนะทุกคนหยุดก็อยู่บ้านเนาะ บ่ได้ไปไสเขาเจ้าก็ห้ามพร้อมบ่ให้ไปไสย้านมันติดมาแล้วย้านมันยากหั้นนะเนาะ ยากหลายๆอย่าง คนอันนี้สิเป็นห้างใหญ่ที่สุดในจังหวัดที่นุชอยู่เลยเนาะ ห้างบางใหญ่ สิเป็นห้างใหญ่ที่สุดในจังหวัดนนท์เลย ตอนนี้รถบ่ได้ติดปานใดแล้วเนาะทุกคน เพราะว่า คนที่เขาเจ้าไปทำงานนะ คนไทยนะ เขาเจ้าสิตื่นแต่เช้า ตื่นตี 4ตี 5 6 โมง 7 โมงเขาเจ้าก็ออกจากเรือนละ อันนี้8 โมงปลายแล้ว มันก็เลยรถบ่หลายปานใดเนาะ และอีกอย่างบางคนเขาเจ้าก็ยังเฮ็ดงานอยู่นำบ้านแบบนี้เนาะ คนสังเกตบ่ว่าแถวหนทางแถวนี้เนาะ มันสิบ่มีตึกสูง บ่มีเลย มีแต่เป็นบางตึกอะ แต่ก็บ่สูงถึงขั้นแบบ100ชั้น70ชั้นคืออันอยู่ทางในกรุงเทพเนาะ อันนี้สิเป็นปริมณฑล ส่วนมากเรือนเขาเจ้าสิเป็นแบบโบราณอยู่เนาะ คล้ายๆบ้านนุชเลย ว้ายทุกคนทุ่งนา โอ้ยเขียว งามขนาด แต่นุชถ่ายได้น้อยนึง นุชถ่ายบ่ทัน โอ้ยงามอะ อยากลงไปถ่ายรูปเด้เนาะ มื้อนี้แดดดีดีทุกคนเบิ่งตะเว็นเด้อ นี่8โมงคือแดดเที่ยงนี่ ป๊าดทุกคน คล้ายๆคือกันกับบ้านนุชเลยอะ <laughs> มีแต่ทุ่งนาเนาะ บ้านนุชก็แบบนี้เลย แฮ่งสินอกกว่านี้อีกเนาะอยู่ลาวเนี่ย อันนี้อยู่ในแบบอยู่ต่างแขวง อยู่ต่างอันจังหวัดเนาะ ขนาดในกรุงเทพยังปานนี้ บ้านนุชคือสิฮ้างขนาดเนาะ แต่ว่าคนไทยเขาเจ้าสิบ่ได้ดำคืออันคนลาวเนาะ เขาเจ้าสิใช้รถหว่านเอา หรือว่าเอามือหว่านก็บ่จักเนาะ เจ้าหว่านเอา คนลาวยังบ่ได้หว่านเอาเนาะ อยู่ที่บ้านนุชหั้นยังบ่ได้หว่านจักเทื่อ มีแต่ดำเอาเนาะ เขาเจ้าเคยเฮ็ดแล้วมันบ่ได้เข้าเนาะ อยู่ไทยเขาเจ้าทันสมัยแล้วทุกคนเดี๋ยวนี้ เขาเจ้าอันใช้รถหว่านเอาเนาะ เขาเจ้าบ่ได้ดำ คนลาวมันยังดำเอาอยู่เนาะ โอ้โห เขียวมากทุกคน โอ้ย ตายงามเด้เนาะ มีโอกาสอยากไปนั่งกินข้าวอยู่ในคันแทนาเนาะ คือสิฟินคักทุกคน <laughs> โอ้ เว้าแล้วคิดฮอดบ้าน นี่ทุกคน อันนี้จักเขาเจ้าสิปลูกข้าวหรือสิปลูกมันเนาะ น่าสิปลูกข้าวเนาะ เออ ดี มีน้ำ บ้านนุชหั้นเฮ็ดนาเดียวก็คือแล้วเลยอะทุกคน มันบ่มีน้ำ เฮ็ดได้แต่ปีเดียว นาปี นาแซง นาอิหยังเฮ็ดบ่ได้เนาะ โอ้ อันนี้ยิ่งคัก เฮ็ดอันบ้านสวน สวยจังเลย โอ้ย ตาย ถูกเลขได้อยากได้เด้ ได้แต่นอนฝันก็บ่พอทุกคน <laughs> ซื้อบ่ถูกเด้อเลขหั้นนะ เรากำลังอยู่ในสะพานสูงประมาณ10ชั้นได้อะทุกคน เบิ่งดู โอ้ สุดยอด ไขว่กันไปไขว่กันมาอยู่ลาวนี่ยังบ่มีสะพานนะทุกคน <laughs> ยังบ่มีสะพานอิหยังเลย บ่มีจักสะพาน อยากขี่รถอิหยังก็อ้อมเอา ทุกคนเห็นบ่ อันนั้นเป็นป่ากล้วยที่เขาเจ้าปลูกกล้วย เป็นไร่เลยหั้นนะ โอ้ สุดยอด คือป่ากล้วยทั้งหมดเลยเด้นี่ ป่ากล้วยในเมือง ຮອດແລ້ວທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າໂຮງບານນີ້ຫັ້ນ ບໍ່ແມ່ນໂຮງບານที่นุชสิมาตรวจเนาะ ຫົວໜ້າแฮง
คนเยอะจังวะอ๋อมันหยุดเปิดมา 4 วัน
หัวหน้าเมาดิบเนาะ
คนเลยดูดิ
เมื่อคืนมีบอลก็เลยพามาเข้ามาผิด
นู่น โอ้โห
เดี๋ยวสิวนออก แต่ว่าอันนี้ก็ตรวจคือกัน
ยังไง
แต่น่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐเนาะ
ทำไมคนเยอะจังวะอ๋อมันหยุดเปิดมา4 วัน มาขนมากันเป็นลำรถเลยเว้ย โอ้โห โอ้โหไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ว่ะ
นี่เขามีตรวจนี้ใช่ไหม
เออ
ตรวจโควิดใช่ไหมเอ้ยใช่ตรวจ
อันนี้คือมาตรวจไอ้นั่นน่ะ6 โรคกันน่ะ คนเยอะอย่างนี้เลยเหรอ บ้า ใจพี่ไม่ได้คิดว่าจะเยอะอย่างนี้เลยนะเนี่ย คนเลยดูดิ นู่น โอ้โห
ยังไง
ทำไมคนเยอะจังวะอ๋อมันหยุดเปิดมา4 วัน มาขนมากันเป็นลำรถเลยเว้ย โอ้โหไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ว่ะ
นี่เขามีตรวจนี้ใช่ไหม
เออ
ตรวจโควิดใช่ไหมเอ้ยใช่ตรวจ
อันนี้คือมาตรวจไอ้นั่นน่ะ6 โรคกันน่ะ คนเยอะอย่างนี้เลยเหรอ บ้า ใจพี่ไม่ได้คิดว่าจะเยอะอย่างนี้เลยนะเนี่ย
ໂອ້ໂຫ ທຸກຄົນເບິ່ງຄົນຫຼາຍຫຼາຍ ອັນນີ້ມີແຕ່ອັນສາວອັນນັ້ນເນາະ ສາວພະມ້າເນາະ ເຂົາເຈົ້າກໍໜ້າຊິໝົດອາຍຸພ້ອມກັນກັບນຸດເນາະ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ເຂົາເຈົ້າຈອງໂຮງບານນີ້ເນາະ. ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກໍອອກມາຈາກໂຮງບານເມື່ອກີ້ແລ້ວເນາະ ດຽວຕົງໄປໂຮງບານນັ້ນອີກເນາະ ປະມານ 15 ນາທີກໍຮອດ. ເບິ່ງ Google ไปนำ ถาม Siri ไปพร้อมทุกคน
ค่อยดูน่าเชื่อถือหน่อย โอ้รู้แล้วสิริ <laughs> หุบปากเลยนะสิริ
จอดรถตรงนี้
เอาเองไปเดินเรื่องก่อนเร็วๆ หาที่จอดรถก่อน
ตอนนี้เราก็มาฮอดแล้ว เดี๋ยวก็น่าไปจอดรถแล้วกันเดี๋ยว นุชก็สิเข้าไปตรวจกับหมู่เนาะ เป็นโรงพยาบาลเอกชนเนาะ เมื่อกี้ไป เข้าโรงพยาบาลพิษมาเนาะ <laughs> ที่หัวหน้าพาไปโรงพยาบาลพิษอันนี้เปลี่ยนโรงพยาบาลใหม่แล้วเนาะเดี๋ยวรอเข้าไปทางใน แล้วเนาะ ว่าไปโรงพยาบาลท่านแบบว่าคนหลายๆเนาะ หัวหน้ามั่วๆหัวหน้า <laughs> สงสัยเจ้าให้มานั่งทาอยู่นี่เนาะ มันหินหรืออย่างนั้นเนี่ยหินปลอมเหรอ อ๋อหินปลอม จะนั่งรอพระเจ้าก่อน
ตอนนี้เราก็กำลังนั่งรอท่า เขาเจ้าฮ้องไปเช็คประวัติอยู่เนาะ แล้วก็ท่าไป เจาะเลือดเนาะ เขาเจ้าสิแยกออกมาอยู่ทางนอกเนาะทุกคน สิบ่ได้ร่วมกันกับคนไข้ทางใน นี่ อันนี้กำลังซักประวัติอยู่เนาะ ซักประวัติน้ำหนักเท่าใด วัดความดันหยังประมาณนี้เนาะ เขาเจ้าสิแยกออกมาอยู่ทางนอกเนาะ อยู่ทางข้างๆ สิบ่ได้เอาไปปนกันกับมัน คนไข้ทางใน ตอนนี้นุชก็กำลังจะ เข้าห้องเอ็กซเรย์เนาะ เอ็กซเรย์ปอดพร้อมเนาะ พอแล้วแล้วเราก็ออกมานั่งรอ พบหมอ บ่อนเก่าเนาะ ถ้าหมอบอกว่าบ่มีอิหยังที่มันผิดปกติก็ จ่ายเงินแล้วก็กลับบ้านได้เนาะ นั่งรอบ่โดนแป๊บเดียวเอง หลังจากที่ได้เราพบหมอแล้ว จ่ายเงินอิหยังเรียบร้อย บ่มีอิหยังผิดปกติก็กลับบ้านได้นะ ตอนนี้กำลังแวะกินข้าวทุกคน ร้านก๋วยเตี๋ยว อยู่หน้าโรงหมอนี่แหละเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสิแซ่บหรือบ่ ร้านเขาเจ้าสิเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแด่ มีสเต็กแด่ สปาเกตตงสปาเกตตี้ทุกคนมีทุกอย่าง ดีอะ มีทุกอย่างเลย ของกินลิ้นของกินอันนั้นเนาะ ราคาเริ่มต้นที่65 บาททุกคน ก็บ่แพงเนาะ เดี๋ยวมาถามเบิ่งว่าหน้าตาสิเป็นแนวใด โอ้โห ทุกคนน่ากินมากอะ คือตอนนี้กำลังหิวไง <laughs> เป็นเส้นเล็กต้มยำน้ำข้นเนาะ สิมีไข่ มีลูกชิ้น มีไส้ มีตับ มีเนื้อหมู เรียกว่ากินถ้วยเดียวอิ่มเลยอะ ถ้วยบักใหญ่ ถ้วยใหญ่เลยเด้อทุกคน รสชาติก็ออกเปรี้ยวๆหวานๆเนาะ คล้ายๆต้มยำน้ำข้น เพียงแต่ว่าใส่เส้นลงไปแค่นั้นเองเนาะ นี่ เดี๋ยวมากินข้าวกันทุกคน เดี๋ยวก็สิเมือแล้ว กินข้าวแล้วเราก็เมือเฮ็ดงานต่อได้ บ่ได้หยุดงาน และแล้วเราก็กินข้าวอิ่มทุกคน กำลังสิเมือบัดนี้ ไปเจอกันอยู่ห้างเนาะ
แป๊บนึงเดี๋ยวก็เย็น หรือว่ามันตากแดดมันต้องเข้าใจดิ
ทุกคนคือขับรถออกมาหน่อยนึงเนาะเบิ่งน้ำท่วม ป๊าดน้ำเอ่อขึ้นมาถนนเลยทุกคน เพราะว่าอันเฮือนซานเขาเจ้า ที่อยู่ทางนี้มันติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ มันเอ่อมาตามคลองได้นี่นะทุกคนบ่แม่นแม่น้ำเจ้าพระยาได้ แต่ว่ามันไหลมารวมกันนั่นนะ ก็เลยท่วมมาเลยสุดสายสุดซอยเลยป๊าดอยู่แคมทางเลยนี่ก็ย้านท่วมอยู่คือกันทุกคนแบบว่ามันก็บ่ได้ไกลจากแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะวังโนดอยู่กันเลย มันสิมีคลองนี่มันไหลมาตามคลองนะหัวหน้าก็เว้าอยู่ว่า น้ำท่วมเนาะคันฝนตกลงมาอีกบ้านเฮานี่บ่เหลือแท้ๆว่า อันนี้เบิ่งดูอันนี้มันบ่แม่นน้ำแบบว่ามันขังนะทุกคน น้ำมันมาใหม่แล้วมันแบบบ่มีบ่อนลงอะ บางบ้านนี่แบบได้ย่างน้ำเข้าไป
ทุกคนตอนนี้เนาะก็ฮอดบ่อนเฮ็ดงานแล้วเนาะ กำลังจะเข้าไปบ่อนเฮ็ดงาน ฟ้าวไปเฮ็ดงาน เดี๋ยวขอตัวเฮ็ดงานก่อนเดี๋ยวมื้อแลงเจอกัน